สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ชาวยูทูบเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องนะ มื้อนี้บ่าวจิตมา อยู่ที่หอพักคือเก่าพี่น้อง มาในบรรยากาศที่ฮ้อนอบอ้าวหลายๆ มาเฮ็ดคลิปทักทายสบายดีเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง ประจำวันอาทิตย์นี้พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันพักผ่อนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวจิตก็บ่ได้ไปดำนา พักผ่อนก่อนพี่น้อง พักผ่อนก่อน มันฮ้อนอากาศ แล้วก็มีเวียกแน่ ก็เลยว่าพักผ่อน บ่ได้ไปดำนาก่อนหนึ่งวันพี่น้อง เนื่องจากว่าที่ว่าไปดำนามาทั้งอาทิตย์แล้ว มื้ออื่นก็จะได้ไปดำนาต่อพี่น้อง หลังจากที่ว่าพักผ่อนมา ในวันอาทิตย์มื้อนี้พี่น้อง อากาศฮ้อนหลาย ไปซื้อชาไข่มุกหรือว่าน้ำปั่นมากินก่อนพี่น้อง <laughs> สังเกตเห็นได้ใบหน้าของบ่าวจิตไปดำไฮ่ดำนามา หน้าแหล่หน้าดำเลยพี่น้องเนาะ <laughs> หน้าแหล่หน้าดำหลายๆ เนาะพี่น้อง เบิ่งออกได้ชัดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย มานั่งพักผ่อนอยู่ที่ฮ่มไม้พี่น้อง อากาศฮ้อนหลาย เนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นมื้อหนึ่งที่ว่าอากาศฮ้อนอบอ้าวพี่น้อง อาทิตย์สิมาเนี่ย อาทิตย์หน้านี่วันจันทร์มื้ออื่น บ่าวจิตก็จะได้เริ่มต้นดำนาอีก <coughs> วันหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดให้การดำนาของบ่าวจิตนี่อาจจะมี อุปสรรคทางด้าน สภาพอากาศนะพี่น้องเนาะ คือเห็นนี่แหละ <laughs> สภาพท้องฟ้า อากาศฮ้อนอบอ้าวหลายๆ พี่น้องเอ้ย ก้อนเมฆก็มีอยู่ดอก แต่ว่ามันแดดฮ้อนอบอ้าวพี่น้อง นี่มาพามาเบิ่งสภาพอากาศท้องฟ้าอยู่ที่บ้านของบ่าวจิตในมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้บ่าวจิตสิพามาเบิ่งหมากมังกรพี่น้องหมากมังกรอยู่ที่เฮือนของบ่าวจิตเอง ปลูกไว้ เป็นหมากแล้วพี่น้องบ่ เป็นหมากแล้วพี่น้องหมากมังกร นี่เป็นต้นมังกรที่ว่า พ่อบ่าวจิตปลูกพี่น้อง เป็นเช็ดข้างแบบนี้นะพี่น้องข้างแบบปฐมประธาน มาพี่น้อง แต่ละปีมันยามนี้แหละบ้านบ่าวจิต จะได้กินหมากมังกรพี่น้อง นี่ก็แม่นหมากหนึ่งกำลังเป็นดอก เขียวๆ เท่านั้นแน่พี่น้อง มาพี่น้อง เบื้องนี้ก็เป็นหมากเป็นดอกเลยพี่น้องเห็นป่ะดอกกำลังเริ่มเป็น แต่เบื้องนี้หัน ข้างมันนั่นจะหักบ่เลยเพราะว่าพอไปจิตเอาไม้เห็ดพี่น้อง หลายดกแต่ละปีเป็นเนี่ยดกอยู่นี่พี่น้องเห็นป่ะ เครือมังกร ข้างมันหักไปเลยพี่น้องเห็นเป็นข้างไม้ หลายปีเลย ได้ แบบนี้แหละพี่น้อง มันจะเป็นดอกมัน มื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งที่ว่าอากาศ ร้อนหลายพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนสุดๆเลยมื้อนี้ บ่จิตกะ ใครแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนพี่น้องบ่ได้ไปดำนา ถ้าว่าไปดำนานี่ไป ถือว่าสิสุดยอดเลยพี่น้อง <laughs> อากาศมันร้อนเด้พี่น้อง อากาศมันร้อนหลายๆนะมื้อนะ มื้ออื่นก็จะไปก็คือเก่าพี่น้องจะไปดำนาคือเก่า อากาศก็คันว่าร้อนแบบนี้แหละคือว่า หน้าแหล่หน้าดำอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็หลังจากแล้วเวียกแล้วงานเนาะ บ่จิตก็ มาอัดคลิปเนาะพี่น้องมาอัดคลิปทักทายสบายดีประจำวัน เพื่อนๆชาว YouTube อยู่ที่หอพักของบ่จิตคือเก่าพี่น้องเห็นบ่หอพัก ภาพบรรยากาศทางด้านหลังหอพัก คือหอพักของบ่จิตเองพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆอยู่ที่หอพักเนี่ยมาน้อยๆในลูกเสี่ยวบ่จิตก็ ขี่รถถีบ ขี่รถถีบ <laughs> ขี่รถถีบออกกำลังกายยามแลงเลยพี่น้อง โอ้ <laughs> ซิ่งเป็นซิ่งมาหน่อยๆออกกำลังกายยามแลง สองพ่อลูกเพิ่นออกกำลังกายยามแลงพี่น้องเห็นบ่ ลูกก็ขี่รถถีบพ่อและแล่นพี่น้อง มาชวนบ่าวจิตแม่นมานั่งเบิ่งพี่น้อง <laughs> นั่งเบิ่งหมู่ออกกำลังกาย บ่าวจิตกะอยู่ที่หอพักแล้ว นั่งชม
แซงแล้ว แซงแล้ว
มาฟุกเมื่อยแล้วพี่น้อง หมอน้อยๆ เมื่อย <laughs> ขี่รถถีบแล่นหลาย เมื่อยแล้ว ขี่ต่อละ เดี๋ยวขี่ต่อละพี่น้อง เมื่อยไปนั่งพักผ่อนเพิ่นว่าเลย โอ้ ซิ่ง ซิ่งเป็นซิ่ง หมอซิ่ง ซิ่ง แว้นเป็นแว้นพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าบ่าวจิตอัดมาตั้งแต่เช้าๆ พี่น้อง เริ่มต้นแต่อัดคลิปตั้งแต่เช้าๆ เป็นคลิปประจำวันของบ่าวจิตเองพี่น้อง เป็นคลิปประจำวัน ชีวิตประจำวันของบ่าวจิตในวันอาทิตย์พี่น้อง วันพักผ่อนหย่อนใจ สำหรับหนุ่มโสดที่ว่าพักอยู่ที่หอพักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ได้ไปดินไปเที่ยวทางใดดอกพี่น้อง ช่วงนี้ก็โควิด กักโตอยู่หอ กักโตอยู่บ้านนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ไปทางใดดอก มื้ออื่นบ่าวจิตจะได้มีการไปดำไฮ่ดำนาพี่น้อง ไปดำนามื้ออื่น ลกกล้าดำนาแล้วมื้ออื่นพี่น้อง อีกประมาณ มื้ออื่นมื้อฮือก็จะได้ดำ มื้ออื่นแม่นลกกล้าพี่น้อง มื้อฮือจะได้ดำเนาะ มื้ออื่นบ่าวจิตจะไปลกกล้า ไปลกกล้าเกียมจะดำนา เพราะกล้าเบิดเด้พี่น้อง ลกกล้าเกียมกล้าแล้วจะไปดำนา ถ้าว่ามีโอกาสบ่าวจิตจะอัดคลิปมาฝากพี่น้องพี่น้อง บ่าวจิตจะเก็บภาพบรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ถ้าว่าบ่าวจิตมีโอกาสบ่ยุ่งเวียกเกินไปนะพี่น้องเนาะ แต่ก็อย่าลืมฝากช่วยติดตามช่องของบ่าวจิตเด้อพี่น้องเด้อ สายลมถิ่นเซโน ถ้าว่าเห็นการแจ้งเตือนก็ช่วยเข้าไปเบิ่งให้บ่าวจิตเด้อพี่น้อง เพื่อจะได้ยอดคลิป ยอดวิวหลายๆ นะ ฝากเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดนี้บ่าวจิตก็จะได้ขอปิดคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย